สวัสดีพี่น้องที่รักในกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่าน และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Update Studio อีกครั้ง ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้ข้อคิด และทัศนคติมากมาย ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่าน ที่ติดตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลของไทยด้วยความสนุกสนาน ก่อนวันนี้ทีมชาติไทยเราจะลงแข่งขันกับทีมบราซิล ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งถ่ายทอดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยที่การถ่ายทอดสดจะเริ่มในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ซึ่งทาง Update Studio นะครับจะได้แปะลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายนี้ของคลิปด้วยนะครับ และท่านใดอยากเข้าไปชมก็สามารถกดเข้าไปชมได้เลย สำหรับการอัปเดตตารางคะแนนและการจัดลำดับประเทศไทยของเรายังอยู่ในลำดับที่ แปด ของตาราง และยังมีคะแนนสะสมที่ สิบห้า คะแนนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนทีมสหรัฐอเมริกาหลังจากที่เอาชนะเซอร์เบียมา สาม เซตรวด ก็ทำให้คะแนนสะสมขึ้นจาก ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนน และยังรั้งอยู่ในลำดับที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนทีมเซอร์เบียนะครับ หลังจากที่พ่ายให้กับสหรัฐอเมริกา ก็หล่นลงมาจากลำดับที่ ห้า ของตารางนะครับ ไปอยู่ในลำดับที่ เจ็ด ซึ่งทีมที่ขยับขึ้นมาอยู่ในลำดับที่ ห้า แทนนะครับ ก็คือทีมจากประเทศจีนนั่นเอง หลังจากที่เอาชนะทีมโดมินิกันไป สาม เซตรวด ด้วยคะแนนของสกอร์นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ส่วนทีมตุรกีนะครับ ที่สามารถเอาชนะทีมญี่ปุ่นได้ สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ก็ทำให้ลำดับขั้นของตุรกีนะครับ ขยับขึ้นจากลำดับที่ เจ็ด ขึ้นไปอยู่ในลำดับที่ หก ของตารางนั่นเองนะครับ สำหรับทีมแคนาดานะครับ ก็จะเริ่มแข่งขันในวันนี้ พบกับทีมเซอร์เบียในเวลา เก้านาฬิกา พรุ่งนี้วันที่ สาม พบกับทีมจากเยอรมัน และวันที่ สี่ ก็จะพบกับทีมจากเนเธอร์แลนด์นั่นเอง ซึ่งผลของตารางการแข่งขันก็จะได้นำมาเสนอให้กับ ทุกท่านต่อไปนะครับ สำหรับทีมโดมินิกันหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับประเทศจีนนะครับ ก็ยังรั้งอยู่ในอันดับ สิบ ของตารางเหมือนเดิมนะครับ และทีมบัลแกเรียหลังจากที่พ่ายให้กับทีมบราซิลไป สาม เซตรวด ก็หล่นจากลำดับที่ สิบสอง ไปเป็นลำดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับ ส่วนทีมเบลเยียมนะครับ หลังจากที่แพ้ให้กับเยอรมัน สามต่อหนึ่ง เซต และพ่ายแพ้ให้กับทีมเนเธอร์แลนด์ไป สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้หล่นลำดับนะครับจากที่ สิบสาม นะครับ ไปอยู่ในลำดับที่ สิบห้า ของตาราง และทีมเยอรมันเองนะครับ หลังจากที่เอาชนะเบลเยียมได้ สามต่อหนึ่ง เซต ก็ทำให้ลำดับคะแนนเพิ่มขึ้น และขยับจากลำดับที่ สิบห้า ไปเป็นลำดับที่ สิบสอง นั่นเองนะครับ ส่วนทีมเกาหลีเองนะครับ ก็ยังอยู่ในลำดับที่ สิบหก และยังอยู่ท้ายตารางเหมือนเดิม และก็ยังครองสถิติไม่ชนะทีมใดๆเลยนะครับ ซึ่งในทางนี้นะครับ ซึ่งในการจัดเรียงลำดับ และยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และผลของการแข่งขันทาง Update Studio จะได้นำมานำเสนอให้ท่านรับทราบในลำดับต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับการแข่งขันของทีมชาติไทยในวันนี้ทางแอดอยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับ ร่วมกันส่งกำลังใจไปให้นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรากันให้มากๆ และก็ดูวอลเลย์บอลด้วยความสนุกสนาน ซึ่งทางวอลเลย์บอลไทยของเรานะครับ เข้ามายืนอยู่ณจุดนี้ได้ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จทางด้านการพัฒนาทางด้านการกีฬาวอลเลย์บอลเป็นอย่างสูงแล้วนะครับ แล้วก็คงยังจะมีเรื่องเล่าเรื่องราวให้เราได้ติดตามชมกันต่อไปอีกนานนะครับ และท่านใดมีข้อคิดเห็นใดๆ หรือคำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมเองน้อมรับและก็ยินดีที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อให้คุณภาพของการนำเสนอให้ดียิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ